นี้นะใครที่ยังไม่ได้เคยซื้อกับบ้านนี้เลยนะใครยังไม่เคยซื้อกับบ้านนี้นะคะวันนี้ลิงก์ด้านล่างนะมีโปรโมชั่นมาให้นะคะมีเครดิตฟรีมาให้ บาทละ102 บาทเท่านั้นไม่พอนะคะวันนี้แอดมินใจดีแจกเครดิตให้อีกคนละ50 บาทนะคะสำหรับลูกค้าใหม่กดเข้าไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็เอาเครดิตฟรีแล้วก็ฝากไปซื้อไปแทงกับลิงก์ด้านล่างนะฝากไปซื้อกับแอดมินด้วยวันนี้สวยสดใสใช่หรือเปล่าพี่จะร้องไห้อีกแล้วเนี่ยเข้ามาไลฟ์สดนี้คนดูไม่ขึ้นแล้วแบบไม่ช่วยกันดันคอมเมนต์นี่จะร้องไห้อีกแล้วเด้เนี่ย เหนื่อยเด้เหนื่อยกับการดันคอมเมนต์เด้เลขกะเขาให้เลขกะถือแต่บ่พากันกดไลค์กดแชร์ให้เลยบ่พากันดันคอมเมนต์เลยเมื่อยเด้พี่ เหนื่อยมากๆเลยนะ เหนื่อยจริงๆนะทุกคนนะ อ่ะขอบิลซื้อคุณบังนะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ให้ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะให้บิลซื้อทุกคนช่วยกันดันคอมเมนต์ให้เจ๊ก่อนอ่ะใครที่มีตัวตนใครเข้ามาแล้วนะคะใครเข้า มาแล้วพิมพ์เลขขึ้นมาให้เจ๊หน่อยพิมพ์9ดัน9ขึ้นมา เอาจริงนะ เวลาไลฟ์สดแล้วแบบว่า ต้องมานั่งดันคอมเมนต์เนี่ยเหนื่อยนะเหนื่อยนะ อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะยังไม่กดแชร์ฝากแชร์นะวันนี้เจ๊กุ้งขอคนละ2แชร์หน้าเฟซนะคะคุณเนียวละออพิมพ์9ขึ้นมาแล้วขอคนละ2แชร์หน้าเฟซค่ะใครมีกลุ่มสาธารณะแชร์ลงกลุ่มสาธารณะให้ด้วยใครไม่มีกลุ่มก็แชร์ลงหน้าเฟซตัวเองเนาะช่วยกันเปิดการมองเห็นนะคะดันคอมเมนต์ขึ้นมาถ้าทุกคนไม่ช่วยกันนะคะถ้าไม่ช่วยกันก็จะไม่เห็นเจไลฟ์สดแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเพจมันเริ่มปิดกั้นหนักขึ้นเรื่อยๆพอปิดกั้นหนักขึ้นเรื่อยๆทุกคนค่ะมันก็สิบ่เห็นการไลฟ์สดเวลาไลฟ์สดมันก็สิบ่แจ้งเตือนทุกคนจะไม่เห็นเจนะ พอทุกคนไม่เห็นเจทุกคนจะไม่ได้เลขจากเจนะ เอาจริงนะมีใครยังอยากได้แนวทางเจ๊อยู่ไหมมีใครยังอยากได้เลขเจ๊กุ้งอยู่ไหมถามจริงๆมีใครที่แบบว่าติดตามแล้วอยากได้เลขของเจ๊จริงๆมีบ้างไหมคะมีไหมใครอยากได้เลขเจ๊กุ้งใครตามเลขเจ๊กุ้งอ่ะไม่ว่าจะเป็นเลขเจ้าพ่อเขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเลขของน้องสิทธิเทพนะคะมีใครตามบ้าง ใครตามพิมพ์9ดัน9ขึ้นมาให้หน่อยนะ ใครตามพิมพ์9ดัน9ขึ้นมาเลยทุกคนคะขอกำลังใจมือนี่มาขอกำลังใจมาขอหยอดไลค์มาขอหยอดแชร์แล้วก็ที่สำคัญค่ะขอคนเข้าไปซื้อเข้าไปแทงเข้าไปอุดหนุนบ้านที่เจ๊นำมาฝากวันนี้บ้านที่เจ๊นำมาฝากวันนี้ก็คือลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะคะทุกคนเห็นไหมเจ๊ปักหมุดไว้แล้วนะคะบ้านเฮียเบียร์ไปพิมพ์ขึ้นมาเลขความฝันให้ไปแล้วหนึ่งรอบตอนนี้จะเป็นเลขงบน้อยแล้วก็เลขทูบเนาะเดี๋ยวเจ๊จะให้แคปเลขงบ